รถตู้ VIP จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเบาะเครื่องเสียงล้อแม็กชุดแต่งรอบคันใครอยากได้แบบสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับตามอันมาดูในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะอยู่กับอันเหมือนเดิมที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เราได้รถตู้ COMMUTER หน้ายาว VIP เข้ามาเพิ่มอีก1หน่วยครับเพื่อสำหรับลูกค้าทั้งในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดกำลังต้องการซื้อรถตู้ COMMUTER หน้ายาวแบบสำเร็จรูปวันนี้มาในรูปแบบจัดเต็มไม่มีกั๊กไม่มีบวกเพิ่มแล้วได้สิ่งที่ควรจะมีในรถตู้ VIP 1 คันแบบเต็มหมดทุกอย่างสำหรับตัวรถเนี่ยจะเป็นตัวปี 20 ครับสีขาวเดิมๆจากโรงงานตัวโซนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็จะใส่สเกิร์ตรอบคันมาให้อันนี้ก็คือจะเป็นตรงรุ่นของตัว COMMUTER หน้ายาวเลยส่วนถ้าเกิดไฟหน้ากับตัวตัดหมอกอันนี้ก็คือจะเป็นตัวไฟของเดิมติดมาให้กับตัวรถตั้งแต่ตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างด้านหน้ากันหน่อยฮะโครงเครื่องเป็นยังไงกันบ้างอันนี้คือเครื่องนะครับเป็นดีเซล 2.8 ในรหัส 1GD ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะเห็นกันแบบเป็นประจำอยู่แล้วรถตู้หน้ายาวเนี่ย ที่เราเห็นว่าเป็นแบบเดิมหรือเป็นแบบ VIP เนี่ยความต้องการในการใช้งานอาจจะไม่ได้ครอบคลุมเหมือนกันแต่ถ้าเกิดอย่างตรงนี้เรารับประกันโครงสร้างอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว 100% มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการให้ใหม่หมดก่อนที่มีการส่งมอบรถสีขาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดูง่ายครับ เพราะว่าถ้าเกิดรถเคยมีการประสบอุบัติเหตุมีชนมีพลิกคว่ำมีเปลี่ยนหรือมีตัดต่อโครงสร้างมันจะเห็นได้อย่างทันทีไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังอันนี้คือจะเป็นตัวด้านหน้าของ COMMUTER หน้ายาวคันนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยอันนี้เราเปลี่ยนล้อให้เลยนะเป็นล้อแม็กแต่งให้เลยนี่สไตล์ VIP แบบทองแท้เลยตัวนี้นะครับไม่มีบวกเพิ่มแม็กใหม่นะฮะยงยางนะพวกนี้ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างบางท่านเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าอันนี้มันเป็นแค่จุดหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังไม่พอสำหรับในเรื่องตัวความต้องการอันให้ดูในตำแหน่งฝั่งนี้ก่อนโอ้โห อันนี้คือตัวคอนโซลด้านหน้านะฮะ แผงข้างประตูเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีการติดตัวลำโพงเพิ่มเพราะว่าอย่างคันนี้เนี่ยจะมีตัวระบบเครื่องเสียงติดตั้งมาให้เพิ่มเติมด้วยแล้วก็เดี๋ยวตำแหน่งคอนโซลหน้าอันนี้มันจะมีหลายระบบเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าแผงข้างประตูก็จะทำในตำแหน่งด้านหน้าอย่างเดียวคราวนี้เนี่ย ตัวภายในในตำแหน่งตอนที่2 ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นตัวเบาะเนี่ยเบาะมันจะเป็นในลักษณะแบบเบาะหนังใหญ่กึ่ง VIP และถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยอันนี้คือสามารถหมุนได้ 360 องศาเป็นในตำแหน่งเบาะคู่ ส่วนถ้าเกิดอย่างตอนหลังถัดลงไปเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 และก็ 4 หรือถ้าเกิดนับรวมตอนหน้าด้วยก็จะเป็น 2 3 4 ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะคราวนี้เราจะเห็นได้อย่างคือตัวบันไดข้างเนี่ยจะเป็นแบบ VIP อันนี้ยังไม่ได้มีการลอกเทปกาวออกนะมันจะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนพื้นอะคริลิกนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยน shelf เคาน์เตอร์กลางเป็นตัวของแต่งแบบ VIP ส่วนไฟที่อยู่ด้านข้างนะครับตรงถังดับเพลิงอันนั้นเนี่ยคือตู้แอมนะครับไว้พอเวลาเราสามารถ control ในเรื่องตัวการปรับเบสปรับ sub ติดตั้งนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็จะมีการติดตั้งและตกแต่งให้มันออกแบบมาในรูปลักษณ์ที่สวยงามและก็ไม่เกะกะเก็บสายฟงสายไฟทุกอย่างเรียบร้อยส่วนถ้าเกิดด้านบนเพดานเนี่ยจะเป็นในลักษณะเหมือนดวงดาวหมู่ดาวระยิบระยับตรงนี้สามารถเดินเป็นเส้นแบบไฟ RGB ได้นะครับเป็นตัวหลอดแบบ LED ทั้งหมดช่องแอร์มีการทำไฟหมดทุกจุดเหมือนกันแล้วก็ในตำแหน่งตัวจอกลางอันนี้จะเป็นจอของยี่ห้อ Star World ตัวจอเนี่ยจะมีการต่อให้มัน sync กับตัวจอ Android ด้านหน้าจอ Android ด้านหน้าเล่นอะไรก็ตามแต่จอกลางตรงนี้จะเห็นทั้งหมดสามารถดูเป็นเหมือนพวกแบบแท็บเล็ตดีๆหรือเป็นพวกแบบโหลด Netflix นะครับ HBO ดูซีรีส์ดูหนังดูการ์ตูนทุกอย่างได้หมดหรืออาจจะเป็นการร้องคาราโอเกะก็ได้อันนี้คือครอบคลุมหมดทุกอย่างส่วนถ้าเกิดอย่างประตูสไลด์เนี่ยจะเป็นสไลด์แบบธรรมดาแต่จะมีการเพิ่มดูดไฟฟ้ามาให้นะครับอันนี้คือในตำแหน่งตอนที่2นะฮะนี่คือจุดหนึ่งเดี๋ยวเขาเนี่ยพามาดูด้านหลังกันบ้างสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะมีการติดตัวสเกิร์ตมานะฮะแล้วก็จะมีตัวไฟทับทิมอันนี้จะเป็นตัวไฟเบรกนะครับหลอดสีเหลืองธรรมดาเป็นชุดสเกิร์ตหน้าหลังก็ตรงรุ่นของ COMMUTER ตัวโฉมปัจจุบันนะครับคิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียมไฟเบรกตัวที่3อยู่ด้านในคราวนี้ถ้าเกิดอย่างรถ VIP เนี่ยมันมีการเปลี่ยนจอมีการติดตั้งจอกลางมีการติดตั้งกล้องมองหลังให้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยคือมันจะไม่มีอันนี้มันจะเป็นกล้องแบบตัวเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะฮะเหมือนกล้องออกมาจากศูนย์เลยเห็นไหมครับเป็นในลักษณะวัสดุที่แบบดีแล้วก็ความชัดเจนเดี๋ยวนี้อันถอยให้ดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดอย่างในตำแหน่งด้านในส่วนถ้าเกิดตอนหลังสุดเนี่ยเราเปิดออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับตัวเบาะที่มันเป็นแบบ4ที่นั่งเป็นตัวเบาะเล็กแล้วก็ด้านใต้นี้จะมีการตีตู้เพิ่มเป็นลำโพงดอกใหญ่2ดอกแล้วก็ด้านบนศีรษะอันนี้คือเขาจะเรียกว่าแอร์ไมโครบัสหรือตู้แอร์ตอนหลัง มันจะช่วยทำให้ความเย็นภายนอกโดยสารเนี่ยมันเย็นเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันฉ่ำมากขึ้น ส่วนฝาท้ายก็ได้มีการบุเพิ่มเป็นตัวลำโพงนะฮะเพิ่มอีก 2 ดอก แล้วก็พวกม่านบังดงบังแดดอะไรพวกนี้ครบหมด แต่อย่างที่เราดูเนี่ยจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เราต้องการสำหรับตัวรถตู้ Commuter 1คันเนี่ยคันนี้มันมีหมดทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ยิ่งถ้าเกิดตัวนี้อันนี้คือหลักพื้นฐานเลยที่รถตู้ Commuter หน้ายาวควรจะต้องมี เพราะว่ามันจะทำให้ภายในของตัวระบบความเย็นเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นรอบนอกของ Commuter หน้ายาว VIP แบบเต็มลำแบบจัดเต็มไม่มีกั๊กไม่มีบวกเพิ่ม เดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างไปกันเลยครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูตัวคอนโซลหน้ากันบ้าง ตรงนี้เนี่ยระบบ control ทุกอย่างเกี่ยวกับระบบไฟจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เริ่มกันด้วยจากคอนโซลเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นของเดิม บางคนอาจจะเอาไปติดเป็นพวกแบบผ้ากำมะหยี่หรือเป็นพวกในลักษณะเหมือนแบบกึ่ง Alcantara อะไรแบบนี้เพื่อความสวยงามก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เราอยู่ตอนนี้อันนี้ของอันมันจะเป็นแบบเดิมๆแล้วก็จอ Android ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ที่อันได้มีการบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะ control sync กันหมด ทั้งตัวจอ Android และก็ตัวจอกลาง คราวนี้เนี่ยอันติดเรื่องกล้องมองหลังเอาไว้ นี่นะฮะ ในเรื่องตัวความชัดเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นในตอนกลางคืนเนี่ยก็ถือว่าชัดมากสำหรับตรงนี้คือกล้องมองหลังติดตั้งให้เลยเรียบร้อย ส่วนด้านบนอันนี้คือรีโมทของ Air Microbus สามารถเล่นเป็นแบบระบบ manual ได้นี่นะฮะเราจะเล่นเป็นแบบระบบ manual อะไรเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็เพิ่มระดับความแรงแอร์อันนี้ตัวอุณหภูมินี่อุณหภูมิ นี่เราสามารถเล่นแบบนี้ได้หมดเลย ตั้งค่าได้หมดเลย แล้วก็ในตำแหน่งของด้านใต้ของชุดคอนโซลเกียร์จะมีตัวนี้เกี่ยวกับตัวช่องแอมเมื่อกี้นี้ที่เราได้ดูกันไป เปิดปิดระบบไฟทุกอย่างจะเป็น 3 ปุ่มตรงนี้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับพวก sub ปรับพวกเบสอะไรพวกนี้ได้หมดเลย คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างระบบไฟทั้งในตอนหลัง แล้วก็ตัวเซตด้านหน้าอยู่ด้านบนตรงนี้ทั้งหมด เป็นไฟเพดาน จอกลางนะครับ แล้วก็ตัวไฟในตำแหน่งของด้านท้ายอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็สำหรับตัวกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบรีโมท กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวกมองข้างพับมองข้างอย่างเงี้ยไฟฟ้าหมด ส่วนถ้าเกิดในตำแหน่งของเบาะตอนหน้าเนี่ยก็จะคุมในโทน pattern เดียวกับตัวเบาะตอนหลัง จะเป็นแบบ3พนักพิง ก็จะมีตัวเบาะเล็ก อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราพับเก็บก็จะเป็นเหมือนตัวเบาะทั่วไป ให้มาเป็นตัวเบาะสีเบจทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นี่ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตัวคอนโซลหน้าของ Commuter หน้ายาวไอเนี่ยมันไม่มีอะไรมาก แต่ทุกๆอย่างเนี่ยในการที่เราดูมารอบคันเนี่ยคือจะเปิดปิดหรือ control จากด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดเพราะนั้นมันจะใช้งานไม่ได้ยุ่งยากนะครับ อย่างนี้ได้มีการบอกฮะคือตั้งแต่เราดูมาเนี่ยอย่างที่มันเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นคือ สิ่งที่ควรต้องการจะมีมันมีหมดอยู่ใน ในรถ Commuter คันนี้ โดยที่เราไม่ได้มีการบวกเพิ่ม ไม่ได้มีการเก็บเพิ่ม หรือไม่ได้มีการเอาไปบวกอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียว เนี่ยจบที่สุดเต็มที่สุดแล้วก็เฟี้ยวที่สุด ไม่มีใครให้ไม่มีใครขายแบบนี้แน่นอน เดี๋ยวต่อไปเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ก็จบกันไปแล้วอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆแล้วก็คุณลูกค้า วันนี้เนี่ยรถแบบเนี้ยเราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะครับ เรามีให้เลือกอีกหลาย 10 คัน 20 กว่าคัน มันจะมีคละผสมรวมๆกันไป แล้วก็อาจจะแตกต่างกันในภายในแล้วก็เลขไมล์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองสำหรับตัวนี้เนี่ยอันขายในราคา 1,299,000 บาท ถ้าเกิดเราไปออกมือหนึ่งเท่าไหร่ฮะ 1.3 ล้านลดราคาป้ายแดงนะ รอรถอีกกี่เดือนครับ กว่าจะได้ขี่ 3 เดือน 4 เดือน ไหนจะเสียเวลาเอาไปทำ VIP แบบนี้ เอาไปติดแอร์ไมโครบัส เอาไปเดินระบบเครื่องเสียงเดินระบบสายไฟ 5 เดือนจะอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยอันได้มาในราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณแสนเดียว แต่เป็นตัวรถที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบและสำเร็จรูปพร้อมใช้งานตัวนี้ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดดูอยู่สนใจนะฮะเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลย อันลืมบอกไปอย่างหนึ่งจัดไฟแนนซ์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งซื้อสดฟรี VAT จัดส่งถึงหน้าบ้าน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ